คือไม่รู้จะบรรยายยังไงทุกคนบรรยากาศมันดีมากสวยมากๆเลยค่ะ
ดีทุกคนค่ะวันนี้ก็อยู่กับ channel นะคะวันนี้ณชาก็จะพาทุกคนมาเดินดูวัดพระโพธิสัตว์ภูนกเต็นนะคะเดี๋ยวตามณชามาเลยค่ะ เดี๋ยวณชาจะพาทุกคนไปขึ้นบันได109ขั้นนะคะ ให้ทุกคนหันไปดูฝั่งนู้นค่ะสวยมากเลยค่ะ ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปขึ้นบันได109ขั้นกันนะคะ นี่ ดอกหงอนไก่สวยมากค่ะทุกคน สวยมากค่ะ นี่บรรยากาศบนภูเย็นสบายค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นบันได109กันค่ะ ตามณชามาเลย อันนี้คือบันได109ขั้นนะคะ ขึ้นไปวิหารวิมานเทพข้างบนนะคะ อากาศเย็นสดชื่นค่ะทุกคนลม อันนี้สดชื่นมากเย็นสบาย ยังไม่ถึงครึ่งทางค่ะทุกคน ลืมนับค่ะทุกคนว่าได้กี่ขั้นแล้วไม่เป็นไรแต่ว่าเคยนับแล้วค่ะ อากาศดีดีค่ะ เดี๋ยวเราจะดูมุมตรงนี้ค่ะทุกคนหันไปดูข้างล่างกันค่ะ <laughs> เริ่มหอบค่ะเดี๋ยวไปกันต่อค่ะ อากาศข้างบนนี่เย็นมากค่ะลมสบาย อากาศเย็นแต่ว่ามีแดดมันก็เลยร้อนค่ะ ร้อน อันนี้คือบันได109ขั้นนะคะ นี่เราเดินขึ้นมานี่ค่ะ109ขั้น ถึงตรงนี้ค่ะ109ขั้นค่ะทุกคน <laughs> ลมอยู่แต่มันร้อนค่ะ บรรยากาศข้างบนนี่สวยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูถ่ายภาพข้างบนลงไปข้างล่างนะคะ สวยมาก นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากเลยค่ะ วิวก็สวยสวย บันไดก็สวย อันนี้ข้างบนนี้คือวิหารวิมานเทพค่ะ อันนี้ยังก่อสร้างยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนดูวิวนะคะ อันนี้ ดูบรรยากาศข้างล่างค่ะทุกคน อันนี้วัดพระโพธิสัตว์ภูนกเต็นนะคะ อยู่ อำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะ ตอนนี้ ท่านกำลังสร้างพระองค์ใหญ่นะคะ หลวงตาพุทธชินราชนะคะ ใครอยาก มาทำบุญนะคะ ที่วัดพระโพธิสัตว์ภูนกเต็นอำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะ บ้านดงตาหวานค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะทุกคน
อันนี้กำลังสร้างฐานของหลวงตาพุทธชินราชนะคะ ใครมีจิตศรัทธานะคะ อยากร่วมสร้างองค์หลวงตานะคะ ก็อยู่ที่วัดพระโพธิสัตว์ภูนกเต็นนะคะอำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะ บ้านดงตาหวานนะคะทุกคน
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
อันนี้กำลังสร้างวิหารวิมานเทพนะคะ ลมเย็นสบายค่ะทุกคน วิวสวยมากเลยค่ะ อันนี้อยู่บนภูเขานะคะอยู่ภู อันนี้พาทุกคนดูบรรยากาศข้างล่างนะคะ คลิปวันนี้นะคะ ถ่ายวันที่ 10 ตุลาคมนะคะ 2564 นะคะ ดูบันได109 สวยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่อีกบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ค่ะอึ๊บโขดหินเยอะนะคะทุกคนสวยเป็นธรรมชาติ โอ้มุมนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน มีภูเขาข้างล่างเขาทำ ไร่ทำนานะคะสวนมัน ปลูกข้าวปลูกมันนะคะข้างล่าง บรรยากาศสวยมากค่ะทุกคน อันนี้มหาวิหารวิมานเทพนะคะที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ค่ะทุกคน กำลังก่อสร้างค่ะ ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ใครอยากมาเที่ยวมาชมนะคะอยู่วัดพระโพธิสัตว์ภูนกเต็นนะคะอยู่อำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะบ้านดงตาหวานค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะทุกคน
ก่อนถึงคุ้มคำนะคะเลี้ยวขวาเข้ามาเลยนะคะจะมีป้ายบอกอยู่นะคะวัดพระโพธิสัตว์ภูนกเต็น เผื่อใครอยากมาทำบุญนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะสวยมากเลยค่ะ และช่วงนี้ กำลังสร้างองค์หลวงตาพุทธชินราชนะคะ อันนี้ถ่ายคลิปวันที่ 10 ตุลาคม 2564 นะคะทุกคน บรรยากาศสวยมากค่ะเย็นลมเย็นสบายค่ะทุกคน ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือวัดพระโพธิสัตว์ภูนกเต็นนะคะบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาเลยนะคะอยู่ที่อำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะบ้านดงตะวันนะคะ ค่ะแล้ววันนี้ณัฐชาก็จะขอลาทุกคนไปก่อนนะคะวันนี้พามาชมวิวสวยๆค่ะและเผื่อใครอยากทำบุญก็มาได้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ